มาพบกับร้านตักไข่สวรรค์นะครับหนึ่งลูกยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่น
เปิดเลยเปิดเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเว้ย
ว่าแล้วเชียวไม่น่าไปหัวเราะเจ้ากี้
แทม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  อ้าว
รอไปต่อไป
เอาไหนบอกโชคดีอะ
คนอื่นที่ไม่ใช่เอง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมขายปลาทองเหรอ ไม่ใช่ ผมขายปลาลักเล่ เล่นเองหาเอง เอาทีมงานไข่สวรรค์ผมอ่ะไข่สวรรค์ผมมาทีมงานเทซี่ ว้ายตายแล้วตกลงมาจากบนสวรรค์
ก่อนที่เราจะเทไข่เรามาดูของรางวัลก่อนนะครับ โชคชั้นที่หนึ่ง โชคชั้นที่สอง โชคชั้นที่สามสีฟุ้งฟิ้ง ของรางวัลเราก็จะมีสามชั้นนะครับ
ชั้นที่สี่อ่ะ
บอลไม่เกี่ยว
สงสัยจะต้องเทเองแล้วสินะไข่สวรรค์น่ะ
ก็ใช่ดิ
คนก่อนเทเดี๋ยวหาว่าโกง คณะกรรมการดูนะครับเพื่อความโปร่งใส มีรางวัลทุกใบครับไม่ต้องห่วง ไข่หวานของเราอัดแน่นด้วยคุณภาพ โอ้โห ล้นๆแน่นๆ
เฮ้ยนี่คุณโกงเหรอ
ผมไม่ได้โกงครับผมจิ้มให้มันเข้ากัน
ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดผมมันโกง
เล่นของเล่นก็หัดเก็บบ้างนะเว้ย มันเกะกะห้อง เข้าใจ
ไม่ต้องพูด โอ้ยเซ็งเว้ยไม่มีอะไรทำเลย ใครโทรมา เอ้าชาย ฮัลโหลชายมีอะไร ฮะ อ๋อเจ้าอ้วนเปิดร้านขายตักไข่สวรรค์ อ๋อ เฮ้ยชายเอ็งเป่าหูข้าทำไมเนี่ย ฮะ เอ็งไม่ได้เป่า แล้วใครเป่าอ่ะ เป่าทำเกลืออะไรอ่ะ
พาฉันไปเล่นหน่อยฉันอยากตักไข่สวรรค์
โอ้ยเอ็งจะทำเสียงผีทำไมหน้าเอ็งก็น่ากลัวอยู่แล้ว
แรงแรงแรงได้ใจอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงนะจ๊ะ
เอ็งแข่งกับข้าไหมล่ะ โอ้โห เอ็งทำขนาดเนี้ยข้านึกว่าปากข้าเหม็นจริงๆแล้วเนี่ย
ก็เรื่องจริง
เหม็นไม่เหม็นไม่เกี่ยวเว้ยอยู่ที่ฝีมือไป
เฮ้ยกี้ฝนตกอ่ะ
โอ้โห รูนิดเดียวก็ยังจะมองเห็นอีกนะ
ทำไมอ่ะค่าตาดีเว้ย
ตาดีแล้วยายเองไม่ดีเหรอ
โอ้โห ถ้าเล่นขนาดนี้ล่ะก็ ฉันลงไปกินข้าวดีกว่า
เองเปลี่ยนเคสอีกแล้วเหรอ
เออเด็
น้องหมามุ้ยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่น้องฟู น้องฟู
นางดัก เอ็งไม่กินน้ำพริกเหรอ
น้ำพริกอะไรอ่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะที่เองชอบลงไปอ่ะ
ไหน ไหนดูหน่อยดี น้ำพริกปลาดุกฟู เออข้าชอบลงไปจับปลาดุก
ไม่ใช่นรกเหรอ
อ้าว นี่
จะหลอกด่าข้าหรือไง ซื้อมาผิดอะเซ
เดี๋ยวเองได้รู้ว่านรกมีจริงเป็นไง
ไม่ไรโอ้ยสดสด
เอ็งนี่ชอบพูดชอบว่านะ กินเสร็จแล้วอ่ะไปตักไข่หวานร้านอ้วนนะ
ไม่กินไข่หวาน โอ้ยไข่สวรรค์ไข่สวรรค์มันเป็นเกม ปีหนึ่งอ่ะเองแคะขี้หูบ้างเปล่ากี่ครั้ง เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะนางเป็ดเอ็งลงไปอยู่ในน้ำพริกเลย น้ำพริกปลาดุก เออว่ะข้าซื้อมาผิด
โอ้ยลูกค้าหายไปไหนหมดเฮ้ยป้าเหมาให้เฝ้าร้าน อืมไม่มีคนผีก็ยังดี ว้ายผี
โอ้ยเอ็งมองยังไงพวกเราสองคนออกจะสวย
ใช่ ถ้ามีนะ มีเจ้าโลคนเดียว
อ้าวลี่ทำไมพูดนี้อ่ะสักเหนื่อยไหม
ฮะ มาดิไปวิ่ง
ไม่เอาฝนตก
คือมาทะเลาะกันเหรอ
มาตักไข่หวานดิ
มาพบกับร้านตักไข่สวรรค์นะครับหนึ่งลูกยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่น
เฮ้ยเอ็งพูดกับใคร
พูดกับคนดู
ฉันต้องหยิบก่อนแล้ว
หยิบที่หลังไม่เป็นไรเพราะโลเลี้ยง
เอ็งติดนิสัยนางเป็ดมาแล้วเนี่ย
สนุกจัง ตังอยู่ครบสโลแกน
ตักไข่ลงเบียนย่าง
คุณพูดกับใครฮะ
ก็พูดกับคุณ
โอ้โห พูดเงี้ยขึ้นเลย
โอ้โห โลเล่นหมดนี่เลยเหรอ
แน่นอนเล่นหนึ่งใบ
อยากเอากระชอนช้อนหน้าจริงๆเลย
อ้าวยี่สิบบาท
เปิดหัวไปเบาๆ
โอ้จงไม่ได้จงไม่ได้
เฮ้ยอ้วนอย่าแช่งดิ
จงไม่ได้
อืมใบไหนดี
ข้างล่างมันมีไข่ที่ไหนล่ะ
ลีลา
อยากรู้ว่ามันเปียกเปล่า
อยากรู้ไปทำเกลือเลยฮะมันช่วยให้น้ำมันถูกลงเหรอฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยคิดว่าเป็นพระเหรอพรมน้ำมนต์เนี่ย
โชคดีแน่ๆสีวันเกิดฉัน เฮ้ยไม่ตักไม่ขึ้นวะ
ตักผิดฟัง
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกแต่แรก ตักแล้วนะสีชมพู เงี้ยว ทันใดนั้นฉันก็วางลงใส่ตะกร้า
ทันใดนั้นนอนก็หยิบออกมาแกะ
เดี๋ยวตีมือแตก
โหดร้ายอ่ะ
ฉันแกะเองไม่ต้องจูน
เฮ้ยกระดาษมีรางวัลนะสวยแน่
ฉันจะเปิดละ เปิดหัวมารางวัลแถวเลยเจ้าอ้วนมีรางวัลแถวด้วยเหรอ
โอ้เจ้าซื่อบื้อเฮลคือไม่ได้โว้ย
เอาแฮวเอ็งมาทำหยางเอ็งมาเฮ็ดหยาง
เฮ้ย
โลได้แฮวโลได้แฮว
เฮ้ยเอ็งมากับข้าจะรอทำไมเนี่ย
เออลืม
อุ๊ยต่างอีกใบอ้วนจักบาท
ยี่สิบ
ทำไมไม่ซื้อสามใบห้าสิบอ่ะ
โอ้ยคิดว่าข้าโง่ซื้อทีละใบมันก็ถูกกว่าสิ
ว้ายโลได้แค่เหรอ
โอ้ยไปนั่งโน่นเลยนะน่ารำคาญ
ทำไมเราต้องกลัวมันอ่ะ อ้วนรางวัลใหญ่ออกไปยังอ่ะ
ยังออกแต่แห้ว
เฮ้ยพูดเพื่ออะไรอ่ะ ใบเนี่ยนะอ่าต้องได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม
หัวฉัน
เอ้าก็เองบังอยู่ตรงสามพอดีอ่ะ
มามามาอย่าเสียเวลาลูกค้ามาเยอะแล้ว ดูสิว่าใบนี้เขาจะได้หรือเปล่า
จะตักได้ไหม ตักได้หรือเปล่าจะตักได้ไหม ตักได้หรือเปล่า
ตื้อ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 เฮ้
โอ้ยกี้จะเตะมาทำไมเขตปลอดอาวุธอ่ะ
จะเล่นอีกนานไหมเนี่ย
สีวันเกิดคงไม่เข้ากับเราเท่าไหร่เจ้าอ้วนมันวางยาต้องคนให้ทั่ว อ่า orange ดีกว่า orange ดีกว่า แล้วก็แก่ในทันใดอาจเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยโลมีกระดาษได้ลุ้น
โอ้โหเมื่อกี้เองก็พูดแบบนี้แหละแต่ก็ได้แหว
เปิดลุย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 
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งเว้ย อุ้ย ตื่นเต้นนะ เย้ฉันได้รางวัลที่หนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยหยิบลุ้นเพื่อนๆก่อน <laughs> นางเป็ดเห็นไหมล่ะฉันมากับดวง
แต่ใบแรกอะเอ็งได้แห้วนะ
ไม่ต้องพูด
ต่อไปก็เป็นน้ำเอง
อ้วนเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
อ่ะนี่
ต่อไปก็ต้องเป็นฉันดิ
คุณไม่จ่ายตังค์อ่ะ
อ้าวลืมตังค์อยู่กับเจ้าโล
เอ็งต้องไม่ได้
เอ็งก็ต้องไม่ได้เพราะแซงคิวฉัน
โอ้ยหยุดพูด
พวกคุณเริ่มตักได้แล้วผมรำคาญข้างล่างมันมีอะไรที่ไหนล่ะกี้เอ้ย
อ้วนไม่มีสีฟ้าเหรอ
เธอก็ตักสีน้ำเงินไปสิ
น้ำเงินก็ได้สองใบนะ
เฮ้ยใบเดียวสิ
เทลงปุย แล้วก็เกะเสียงดังๆอย่างนี้ของดีแน่นอน อ้าว ไงกี้ได้แค่เหรียญบาทอ่ะ
ก็ได้แค่บาทเดียวไงจะซื้อบิว ลุกไปหมดเวลาของเองแล้ว
เออโลกแน่ขอเวลาไปทำใจก่อนยี่สิบบาทได้บาทเดียวเนี่ย
นอนไวๆสิ
เฮ้ย เอาตังค์มาดิว เรียกเป็นเพื่อนเลย อ้ากี้มันยาได้บาทเดียว
ดีกว่าแห้วของเองตอนแรกอ่ะ
ทำไม ฉันเล็งไว้แล้ว ต้องได้รางวัลที่สาม
อย่าคาดหวังเดี๋ยวคุณได้แห้ว
สีนำโชคของฉันนะ เอาสีอะไรดี สีเขียวละกัน เตรียมตัวเปิด ฉันต้องใช้พลังทั้งหมดในชีวิตฉัน เพราะไม่มีแรงเปิด เฮ้ยมีกระดาษ
มีด้านมีด้าน
อย่าเข้ามาใกล้เจ้าบาทเดียวเดี๋ยวดวงไม่ดีติดค่ะ ฉันกำลังจะโอเพนและอยากให้ทางบ้านช่วยลุ้น เฮ้ยคืออะไรอ่ะลาก่อย
ก็อดไง
หัวเราะที่หลังดังกว่า
อ้วนใส่ทำแมวอะไรเนี่ยลาก่อย
มันคือเกมวัดดวงครับ ดวงไม่ดีก็ต้องลาก่อย
เฮ้ยหลบไปพี่นิสผู้มากับโชคและลาภ
ซื้อมาหน้าปากซอยเหรอลาบอ่ะ
โอ้ยยังมาตลกอีกเหรอหลบไป
ตั๋วครับตั๋ว
ตั๋วหนังหรือตั๋วรถไฟ
เงินครับเงิน
นางเป็ดลาก่อยนางเป็ดลาก่อย
เฮ้ยเบาๆดีพี่นิสรางวัลที่สองชั้นที่สองอ่ะฉันเล็งไว้แล้วของเล่นหั่นผลไม้และพืชผักไม่พลาดแน่ของฉันรางวัลที่สองอ่ะ
โหเจ้าลี่ก็พูดอย่างเงี้ย
ฉันต้องล้วงลงไปลึกๆหน่อย
มันไม่มีอะไรนางเป็ด
เออไม่มาเข้ากัน
เล่นเนี่ยเล่นเนี่ยสนุกไปเรื่อย
เออรอเบิง มาแล้วครับมาแล้วเสียงดังฟังชัดแบบนี้กระดาษแน่ๆว่าแล้วเชียวไม่น่าไปหัวเราะเจ้ากี้
เฮ้ยเหรียญบาทนี่ว่าพวกเราหัวเราะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยพี่นิสอีกใบหนึ่งต่อเนื่อง
นางเป็ดแซงคิว
ฉันไม่คนแล้วโมโห เปิดเลยดีกว่ากระดาษนะเว้ย นี่ เฮ้ยมันได้ดาษ
มีลุ้นมีลุ้นแฮล
โอ้ยไม่ต้องพูด yes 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 เป้าหมายรางวัลที่สองได้ด้วย
เฮ้ยลูกดี
ใบที่สองมักจะดวงดีกี้
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยมันได้ได้ยังไง
ในที่สุดฉันก็ได้ขึ้นมานั่ง อุ้ยแล้วฉันก็ลงมาอีกแหละ
ใบที่สองกี้ต้องโชคดีอ้วน
ก็ไม่รู้
นางเป็ดตรงกลางโชคดีที่นางงั้นเราไม่เรื่องมากแล้ว Yellow นำโชคนะลูก
ใบที่สองเองได้แฮลแน่
เอาไหนบอกได้โชคดี
เออเออโชคดีโชคดี
กระดาษก่อนกระดาษขึ้นมาลุ้นก่อน เย้ จะเปิดแล้วนะนับ
เองไม่ได้
เงียบ
อุ้ยลุ้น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 
แทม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  อ้าว
อ้าวอ่านชัดๆอีกทีสิ
รอไปต่อไป
เอาไหนบอกโชคดีอะ
คนอื่นที่ไม่ใช่เอง ฉันเหลืออยู่ใบเดียวได้ยินไหม
เฮ้ย เอ็งมีตังค์เหรอ
ฉันก็เก็บไว้บ้างสิ อ้วนให้ฉันดีๆนะ
มันแล้วแต่ดวงครับ
ฉันต้องตักดีๆแหละ ไม่ต้องคนลงไปลึก ใบนี้แหละเบอร์สามเพราะฉันมีจิตบำบัด
สามพัน
และฉันก็ต้องใช้พลังทั้งหมดของชีวิตฉันอีกรอบนึง ในที่สุดฉันก็แกะออกแล้ว เป็นกระดาษด้วยนะวัยรุ่น
เดี๋ยวก็ได้เหมือนกี้อ่ะ
ไม่มีทางหรอก
เฮ้ย ได้รางวัลที่สามเปล่า
เปิดดีฟ้า อุ้ยเบอร์สอง เบอร์สองเว้ย
เฮ้ย เรียนแบบเหรอ
เฮ้ยดวงฉันดี ไม่เหมือนจกกี้
โอ้ยอย่าพูดดี
เฮ้ยกี้ขอค่ะ
คนที่ได้รางวัลสามคนเชิญครับ
พี่ที่หนึ่ง
ไม่มีสิทธิ์
โอ้ยรำคาญน่ะ นี่เอาไปเลย
อ๋อโลเลือกแล้ว
ฉันได้แบดมินตันที่ไม่ได้เลือกเอง <laughs> เฮ้ย อันเนี้ยมันเอาไปขายต่อได้นะ
รอรอรอของน้องดักกี้เป็นชุดผลไม้และผักอย่างที่ตั้งใจ โชว์ผู้ชมหน่อย เอฟ ซี อยากเห็นแน่ๆ
ต่อไปของหนูนั้น ชอบกินมากเลยแฮมเบอร์กี้
เกอร์
และฉันก็ต้องโชว์เหมือนกัน คนที่ไม่ได้อิจฉา
เฮ้ยพูดเพื่ออะไร
ไปพวกเรากลับปล่อยให้มันอิจฉาไป
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ใช่อารมณ์ดีนะเว้ย
ไปดีกว่า
วันบาทหนึ่งได้กี่ไม้อ่ะ
อืม เก็บไว้หยอดผงได้
วันใจร้าย
ชายก็มาตักไข่วันพอชายนั้นเป็นคนดวงดี
โอ้ยร้องเพื่ออะไรเนี่ย
ซิดดาวดิ
Stand up เว้ย อยากจะพูดก็พูดมาเถอะ
ชายจะมาตักไข่แล้วเตรียมตัวแพ้เลยเจ้าอ้วน
อืมเอาไปเลย
กี่บาท
ยี่สิบ
รับไป
โอ้ยเกือบโดนหน้าฉันแล้ว
อืมเอามาเลย
ผมนั่นมันคนดวงดีมีลุงคอยปลอบใจอยู่
ลุงไร
เอาก็ลุงผมไงผมก็มีลุงไงคนคนแป๊บนึงก่อนแล้วใช้ก็ตักทันได้
เฮ้ยเขย่าไหมอ่ะอ้วนชายโกง
เฮ้ยขยันทำไม
ผมไม่ได้เขย่ามือผมสั่นผมได้แน่นอนเบอร์ไหนยังไม่ออกเจ้าอ้วน
เบอร์สาม
สามโน้ยให้ผิดหวัง
มันต้องเป็นกระดาษก่อนนะชาถึงจะได้ลุ้นน่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว คุณเห็นไหมมันเป็นกระดาษ
แล้วก็ออกมาเป็นแห้ว
แฮวโฮอะไรเบอร์สามเบอร์สามโอ้โหเบอร์สามโอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my ผมได้เบอร์สามแล้วนะหวังว่าลุงคงยินดีหวังว่าลุงจะ happy อยู่ที่ไหน
ดวงดีกันจังเลย โดนป้าเมาบ่นแน่
อ้วนผมอยู่ได้เลยเปล่า
เออเชิญ
เบอร์สามรางวัลของความภูมิใจให้กับลุง ชายประสบความสำเร็จหวังว่าลุงคงยินดี
เฮ้ย จะร้องอะไรนักหนาคิดว่าเสียงดีเหรอ
กลับแล้วนะเว้ย
ไปไหนก็ไปปะ โอ้ยขอตักสักใบสิ
อืม
อือหือเบาๆอย่างนี้กระดาษแน่นอน
เล่นไม่หยุดตัวนี้
กระดาษมาเย้วต่อไปก็ลุ้น โอ้ เย้ ได้เบอร์สองเว้ย เดี๋ยวไปบอกพวกนางเป็ด
เดี๋ยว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 คุณไม่จ่ายตังค์คุณไม่ได้
โกงแล้ว
เฮ้ยเอาของคุณไปด้วยเหรียญบาทกับกระดาษอ่ะ
ไม่เอาเก็บไว้เลย
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ตักไข่สวรรค์ลุ้นโชค ยี่สิบบาท
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องติดตินครับ
ทำไมต้องเรียนแบบข้าด้วย
ฉันได้ก่อน
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ